พี่แต๋ว ทำไมทำไมไข่มันมันเม็ดใหญ่กว่าไอ้ไอ้ไข่ปกติที่ที่เราเคย
อันนี้มันเป็นซักเกอร์ลายจุด
ฮะ
มันเป็นลายจุด ไม่ใช่ซักเกอร์สีดำทั่วๆไป
ลาย ไม่ใช่ไอ้ซัคเกอร์ไอ้ซัคเกอร์ที่ผมเห็นทั่วๆไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ลายจุดมันก็จะมีความสวยงามด้วยสิ
สวยงามมาก สวยงามมาก เป็นที่นิยมของตลาดทั่วๆไป
แล้วแล้วจริงๆแล้ว หลักๆเลยเนี่ย พี่แต๋วเนี่ยผมทราบมาว่าพี่แต๋วส่งออกต่างประเทศด้วย
อ่า ส่งลูกค้าส่งออก ส่ง
วันเนี้ย จริงๆแล้วพี่แต๋วบอกว่าไอ้พวกเนี้ยนะถ้าถ้าโตขึ้นมาตัวแค่นี้ก็ตัวละ
ประมาณสิบบาท
ประมาณสิบบาทแล้วเนี่ยตัวตัวเท่านิ้วก้อยเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้เพราะนั้นเนี่ยไอ้ไข่เนี่ย เนี่ย ไม่กล้าแตะของเขาเลยตอนแรกตอนแรกจับเล่นยังไม่รู้ยังไม่รู้ราคา <laughs> แต่แต่พอรู้ราคาแล้ว ไอ้พวงเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ย เผลอเป็นหมื่นบาทนะครับเนี่ยที่ที่
เม็ด เม็ด เม็ดละตัว
เม็ดละตัวเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นหมื่นบาทเฮ้ยโอ้โห ผมไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมนะตอนที่ผมทำสุ่มปลายักษ์เนี่ยพี่แต๋วแกเนี่ยหุงข้าวเลี้ยงเราได้ทุกวันเป็นเวลาสองเดือนสามเดือนจริงๆแล้วพี่แต๋วนี่เสือซุ่มเลยเสือซุ่มเลยเพราะว่า แกแกพูดให้เราฟังอยู่บ่อยๆว่า นายก ไอ้ซัคเกอร์เนี่ยพี่เนี่ยส่งเยอะที่สุดในประเทศไทยนะเราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าบางคนมองบอกว่าซัคเกอร์เนี่ยมันคือปลาขยะ
ใช่
เพราะอะไรพี่แต๋ว
ก็คือทุกคนมองว่าปลาซักเกอร์เนี่ยเป็นตัวอันตราย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อ่า
มันไม่ได้ทำลายระบบนิเวศ
อ่า
มันเป็นตัวที่เก็บขยะ เก็บ เก็บ เก็บซากอะนึกออกไหมคะ
เก็บซากก็คือ
มันอ่ะเก็บพวก
มันจริงๆแล้วมันคือตัวทำลายขยะ
ใช่
ที่ที่ตำในในบ่อปลาที่มีซัคเกอร์อยู่
ที่มัน ตู้เนี่ย เอา เอาตู้เนี่ย ไม่เชื่อใครลองดู
อ่ะครับ ครับ
ตู้ที่ว่าเลี้ยงปลาสวยงามไว้ และตู้สกปรกคุณลองเอาซักเกอร์ตัวเล็กๆเนี่ย
อ่ะ
สักสองสามตัวไปปล่อย
อ่ะ
มันจะดูดขาวเลย
มันจะกินขี้ตะไคร่
ที่ตะไคร่ใช่ มันจะดูดพวก
เออ
เศษอาหาร
เออ
เศษขี้ของปลาอื่นมา อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแทนอาหารมันอะ
เออ แล้วแล้วแล้วที่เห็นไอ้เด็กไอ้เด็กน้องน้องน้องมันดำอยู่ในบ่อนั้นมันทำอะไรพี่แต๋ว
ก็จะงมไข่ตัวนี้แหละ
อ๋อจริงๆอ๋อนี่
ว่าตรงนี้คือเพาะที่เพาะเลี้ยง แม่พันธุ์
นี่เราทำที่เพาะเลี้ยงแม่พันธุ์ของมันไว้เลย
ใช่ใช่
ก็คือเราเราขุดบ่อในพื้นที่ของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงไป
ถูกต้อง
เพราะว่า ไอ้พวกนี้ต้องอนุรักษ์ไว้ให้ดีเลย
บางคนบอกว่าเฮ้ยซักเกอร์เป็นตัวอันตรายกลัวจะไปนู่นนี่จริงๆแล้วเรา เราแบบปกป้องมาก เราไม่อยากให้มันหลุด เราไม่อยากให้มันหาย เราห่วงมาก
เพราะมันคือ
เงินทองของเราเลย
พี่แต๋วเอางี้ งั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูกรรมวิธีในการที่เพาะพันธุ์ซักเกอร์ตั้งแต่ พี่แต๋วให้ลูกน้องงมจากบ่อขึ้นมาได้อ่าแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีการเอาไปให้ออก
อ๋อ
ออกซิเจน
อ่าให้ทำให้เป็นตัว
อ่า
อันนี้มันเป็นไข่เป็นเม็ด
อ่า
ต้องปล่อยให้มันแตก
อ่าครับ
ให้เป็นตัว
เออ
เพื่อที่จะว่าเราจะมา
ครับนี่ เดี๋ยวเราต้องตามไปดูเลยและอันนี้ผมผมโคตรอยากให้ทุกคนดูเลยเพราะว่า สิ่งที่ทุกคนมองข้ามแม้กระทั่งตัวผมอะเมื่อก่อนเนี่ยผมก็มองข้ามว่าป้าแต๋วไปเล่นอะไรว่าซื้อซื้อขายซักเกอร์มันจะได้สักเท่าไหร่แต่วันที่ผมรู้สึกก็คือวันที่ผมมาทำสุ่มปลายักษ์เนี่ยแล้วพี่แต๋วบอกว่านายกเรื่องแค่นี้มันสิวๆพี่แต๋วเลี้ยงได้ทุกวันเลยแล้วถามว่าเลี้ยงคนมาเลยยี่สิบสามสิบคนนะคุณว่าเป็นเงินเท่าไหร่พี่แต๋วดูแลพวกเรามาตลอดแล้วพอวันนี้เรามาเจาะลึกแล้วเรารู้แล้วว่า ไอ้ตัวที่ทำเงินให้พี่แต๋วของเราก็คือไอ้ซักเกอร์นี่เองเพราะนั้นวันเนี้ยวันเนี้ยเราอยากให้ทุกท่านเห็นเลยว่าซักเกอร์เนี่ยมันไม่ได้เลี้ยงยากอย่างที่ทุกคนคิดและมันไม่ใช่ปลาขยะที่ทุกคนมองแต่มันคือปลาที่สร้างรายได้ให้กับพวกเราโดยเฉพาะ อยากให้พี่น้องชาวน้ำตาลของผมนี่แหละดูแล้วก็ ทำเลยเพราะว่า ตลาดเราไม่รับไม่อั้นอยู่แล้ว
ไม่มีอันไม่เคยพอ
ไม่เคยพอไปครับพี่แต๋วงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยขั้นตอนเลยครับโอ้โหนี่ผมโคตรตื่นเต้นเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการ เพาะเลี้ยงซักเกอร์จากไข่ให้มันเป็นตัวแล้ว เอ่อขนาดอายุอะไรยังไงเดี๋ยวให้พี่แต๋วอธิบายให้พวกเราฟังไปครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วพี่แต๋ว เดี๋ยวก็จะหมดหน้าที่มันจะวางไข่แล้ว
ใช่ค่ะพอพอหมดฝนเนี่ยตอนนี้เขาคือปลายฝนต้นหนาวซักเกอร์
อ่า เออ
จุดเนี่ยก็จะจะเริ่มไข่แต่ไม่เยอะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดต้นฝนอะไรเงี้ยกลางๆฝนเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะไข่
อ่า
จะไข่จะจะไข่เยอะแล้ว รวมทั้งซักเกอร์ทั่วๆไปแหละ
เฮ้ยพี่
หลายๆสี
พี่แต๋วจะบอกว่าผมสนใจจริงนะผมสนใจจริงแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูเลยว่าผมนี่แน่จะเลี้ยงซักเกอร์จุด ให้ทุกคนดู
ตอนแก่ๆทำอะไรไม่ไหวนี่เป็นรายได้ที่ดีเลยนะ
โอ้ ย
จะบอกให้
พอดีผมยังไม่แก่นะครับพี่แต๋วพี่แต๋วบอกว่าเวลาแก่ๆทำอะไรไม่ไหวเลี้ยงซักเกอร์แต่วันนี้ผมยังไม่แก่ครับ เพราะฉะนั้นยังไม่เลี้ยงก็ได้วะ
กลัวแก่ใช่ไหม
อืม
ตกลงได้ไหมนั่นอ่ะ
ได้ป่ะญาติ ญาติ
เอาไม่พูดอีก
ได้ป่ะ
โอ้โถ
อ๋อมันได้แต่ขี้ดิน อย่างพี่แต่ตอนนี้มันมันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเพราะนั้นซักเกอร์มันจะไม่วางไข่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ค่ะปลายฝน
เออปลายฝน
ต้นหนาวนี่มันจะเริ่มหมดแล้วหมดไข่แล้ว
อ่าแต่ก็ยังยังดีนะครับว่าเราเราได้ไข่ชุดนี้มา
ได้ใช่
ไอ้ชุดเนี้ย น่าจะเป็นหมื่นตัวแหละ นะไข่นิดเดียวเนี่ยแต่
ไม่ถึงค่ะประมาณ สอง สองพันตัว
นี่นี่ไข่ชุดนี้ประมาณ สองพัน ตัวนะครับ
อ่าประมาณสองพันตัว
ตัวละสิบบาทเป็นอย่างต่ำท่านก็คิดดูสิครับ <laughs> สองพัน ตัวก็ สองหมื่นบาทเนี่ยเนี่ยดูดิ เฮ้ยแล้วไม่ต้องให้อาหารนะคุณลองนึกดูสิครับว่า เนี่ยประมาณ สองพัน ตัว เดี๋ยวพอโตตัวเท่านี้นะสองหมื่นบาทแล้วพี่เทคนิคก็คือ คุณเลี้ยงควบคู่กับปลาคาร์ฟเพราะไอ้ซักเกอร์เนี่ยมันจะกินขี้ปลาคาร์ฟ ไม่ต้องไปให้อาหารมันเผลอแป๊บเดียวคุณได้เงิน สองหมื่น บาทต่อ ไข่ หนึ่ง หนึ่งอะไรเขาเรียกเป็นอะไรหนึ่งลัง
หนึ่งอ่าใช่หนึ่งลังใช่
อ่า ไข่ซักเกอร์หนึ่งลังเดี๋ยวมันทำเงินให้เรา เป็นหลักหมื่นบาทโดยที่เราไม่ต้องไป ให้อาหารมัน เฮ้ย เฮ้ยมันมันไม่มีใครรู้จุดนี้ไง มันไม่มีใครรู้ไง ฝากฝากคนจะรู้ ป้าแต๋วรวยไปแล้ว
รวยไปแล้ว
ตอนนี้ป้าแต๋วบอกว่าฉันไม่รู้จะตังค์ไปทำอะไรบอกแถวบ้านมาก็ได้ <laughs> พี่แต๋วบอกว่ามันมันเลี้ยงง่ายมากเลย คุณมีบ่ออยู่แล้วอะใช่ไหมพี่แต๋วเพียงแต่คุณลงทุนมุ้ง
อืม ใช่ลงทุนกระชัง
แล้วคุณ ลงทุนกระชังแล้วคุณก็ปล่อย อ่าปลาอะไรนะไม่จำเป็นต้องเป็นปลานั่นก็ได้ใช่ไหมปลาพวกปลาเบญจพรรณ
ถ้าเป็น พวกปลานิลอะไรพวกนี้มันจะกินแพลงก์ตอนมันจะแย่ง
อ๋อ
เออต้องดูด้วยว่ามันมันเลี้ยงปลาอะไร
แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นปลาคาร์ฟนี่ มันไม่กินแพลงก์ตอน
อืม มันไม่กินแพลงก์ตอนไง
เราเลี้ยงปลาคาร์ฟแต่ว่า ซัคเกอร์
ซักเกอร์กินขี้ปลาคาร์ฟ
กินขี้ปลาคาร์ฟอืม
อ่ากิน กินเศษอาหารที่เหลือจากปลาคาร์ฟอ่ะเพราะเราต้องเลี้ยงปลาคาร์ฟใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
เออแต่ซักเกอร์เนี่ยมันก็จะกินเศษอาหารกินแพลงก์ตอน
และปลาคาร์ฟนี่พี่แต๋วก็รับซื้อไม่อั้นอีก
รับซื้ออยู่แล้ว
นี่นะครับ
และปลาคาร์ฟนี่ไม่จำเป็นต้องขายเราขายใครก็ได้
เพราะปลาคาร์ฟตลาดตลาด
เพราะตลาดทั่วๆไปกว้างๆแต่ว่าซักเกอร์เนี่ยขายเราเป็นอาชีพเสริมเสริมเผลอๆรายได้เนี่ยพอๆกับที่เลี้ยงปลาคาร์ฟแหละ
อ่า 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 โอ้โหน่าสนใจมากเลย
แต่ว่าปลาคาร์ฟนี่คือต้องลงทุนต้นทุนใช่ไหมคะแต่เนี่ยมันทุนน้อย
เออ
คนบางคนไม่มีทุนนี่ทำสามารถที่ว่าจะแบบ ไอ้นั่นได้เลยอะ แต่ต้องมีเนื้อที่นิดนึงเพราะว่าปลาซักเกอร์ตัวเนี้ย ทางรัฐบาลเขาห้ามไปเพาะเลี้ยงในแม่น้ำลำคลอง
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมเราต้องมีสถานที่ของเรา
เราต้องมีพื้นที่ให้เขา
ใช่
เออเป็นพื้นที่ของเราเอง
เป็นพื้นที่ของเราเองขุดบ่อทำบ่อ
แต่ฟังป้าแต๋วพูดแล้วนะครับเวลา <laughs> ที่เราเรามีปลาปลาซักเกอร์แล้วเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครอยากให้หลุดไปไหนเลยเพราะมันคือตัวที่ทำรายได้ให้พวกเขา อืม พี่แต๋วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปออกเลย
ไปที่ออกหลังบ้านกัน
ไปที่ออกหลังบ้านไปครับพี่แต๋วไปครับโอ้โห เฮ้ยนี่มันนี่มันอะไรนะพี่แต๋วอ่างอะไรมันเต็มไปหมดเนี่ย
นี่ค่ะที่เก็บซักเกอร์ที่เอ่อเวลาจะส่งลูกค้าเราต้องมาพักที่นี่ค่ะ
อ๋อ
เป็นสถานที่พักปลาซักเกอร์
พักปลาซักเกอร์
ใช่ค่ะ
เพื่อที่เราจะ
นำส่งลูกค้าเพื่อส่งออก
นับส่งลูกค้า ตลาดตลาดหลักของเราเลยก็คือ
ลูกค้าผู้ส่งออก
เออจริงๆแล้วส่งออกต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ว้าว นี่นะครับ
เดินลงไปค่ะลงเลยขวามือค่ะ อึบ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 
ไปครับเดี๋ยวเราจะเอาไปออกนะครับ โอ้โหนี่นะครับทั้งบ้านเลยมีแต่ตู้ออกทั้งนั้นเลยนะครับ
ระวังลื่นนะคะ นี่เวลาถ้าเกิดเป็นหน้าไข่เยอะๆก็จะเต็มไปหมดเลยตรงนี้
อ๋อ นี่นะครับพี่แต่บอกว่าเวลาหน้าไข่เยอะตรงนี้พื้นที่ตรงนี้จะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าช่วงนี้มันเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วปลาเริ่มไม่วางไข่
ค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็มาใส่ออกนี่ใส่
นี่นี่นะครับนี่วิธีง่ายๆเลยนี่
ทัดเปิดหัวออกไหนทัด
นี่นะครับตั้งปุ๊บแล้วก็เอาเอาหัวออกที่พี่แต๋วต่อไว้เนี่ย นี่ครับ
เราก็จะเปิดไว้เลยนั่นปุ๊บเราก็จะมาเปิดวาล์วตรงนี้
แค่นี้เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะเสร็จแล้วเพราะว่าเตรียมเตรียมพร้อม
แค่นี้เองเหรอ เราเราเราต้องทำเงี้ยกี่วันมันถึงจะเป็นตัวพี่แต๋ว
ก็ถ้าสีขนาดนี้ก็น่าจะประมาณสักห้าวัน
สีขนาดนี้แสดงว่าสีเนี่ย ตอนไข่ออกมาใหม่ๆสีมันจะ
มันจะ
จางกว่านี้
จางคนนี้ค่ะแล้วมันก็จะค่อยๆแดงค่อยๆแดงค่อยๆแดงแล้วก็หลุด
อ๋อหลุดหลุดหลุดจากจากพวงไข่เนี่ยก็จะเป็นใบไข่ใบมันแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นตัว
หลุดมาก็จะเป็น นี่ ใช่
ใช้เวลาห้าวัน
ประมาณห้าวัน
แค่ห้าวันแล้วมันก็จะมานี่งั้นเรามาดูขั้นตอนต่อไป
ค่ะ
นี่นะครับนี่พอห้าวันแล้วนี่เริ่มเป็นตัวแล้วเริ่มเป็นตัวแล้ว นี่คือปลาห้าวัน พี่แต๋วแล้วเราต้องให้อาหารให้อะไรยังไงไหม
ไม่ต้องค่ะอยู่ในนี้ไม่ต้องให้เลย
ไม่ต้องให้เลย
เพราะว่าไข่ตัวปลาตัวนี้มันจะมีไข่หน้าท้องอ่ะ
อ๋อมันก็จะมีอาหารอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว
อ่ามันจะ ใช่ใช่เนี่ยอันเนี้ยเราจะปล่อยลงกระชังแล้ว
พอพอเป็นตัว เป็นตัวได้กี่วันพี่แต๋วห้าวันเป็นตัวแบบนี้หรือพอเป็นตัวนี้เราก็เอาไปปล่อยได้เลย
ก็ ไม่ไม่ต้องรอดูว่าประมาณสักสองสามวันอะพอแตกไข่เป็นตัวปุ๊บ
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยมาผ่านมาประมาณสามวัน
ครับครับ
เราต้องปล่อยแล้วถ้าไม่ปล่อยแล้วเดี๋ยวมันจะมีตายเพราะไข่หมดท้องปุ๊บมันจะตาย
อ๋อมันก็ไม่มีอาหารแล้วมันจะตาย
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วแล้วเราจะดูไงว่า นี่ไงนี่นะครับ ดูว่าพอมันเริ่มแข็งแรงใช่ไหมพี่แต๋ว
ใช่ค่ะ
อ่า นี่นะครับนี่ปลาพวกนี้
เพราะว่าถ้าถ้ามันมันจะไข่มันก็ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอยู่ในไข่
เท่ากับจากไข่ที่เราดำขึ้นดำเอางมจากในน้ำขึ้นมาแปดวันเนี่ย เป็นสภาพนี้แล้ว
จะเป็นแบบนี้ค่ะแปด
เราก็ เอาไปปล่อยใน ในกระชัง
ในกระชัง
อ่า
ในกระชังที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
แล้วปล่อยกระชังกี่วัน
พูดถึงว่าในบ่อที่ว่าเลี้ยงปลาคาร์ฟ
ครับครับ
ก็จะอยู่ประมาณสี่สิบห้าวันนี้เริ่มจับแล้ว นิ้วครึ่งนิ้วเจ็ดสองนิ้ว
อ่าสี่สิบห้าวัน
ประมาณสี่สิบห้าวัน
ก็ประมาณเดือนนิดๆเดือนนิดๆนี่ก็จะได้ไซส์ประมาณนิ้วครึ่ง
เดือนนิดๆใช่ค่ะ นิ้วครึ่งนิ้วเจ็ด
นิ้วครึ่งนิ้วเจ็ดสองนิ้วซึ่งราคาตัวละ
สองนิ้ว ก็นิ้วละสิบบาทเอ้ยนิ้วละห้าบาทอ่ะ
นิ้วละห้าบาท
อืมนิ้วละห้าบาท
ใช้เนี่ยนะครับไอ้ไข่
ปลา
ที่เราดำเมื่อกี้เนี่ยประมาณ สองพัน ฟองไอ้ไข่ สองพัน ฟองเนี่ยเราเอามาออกห้าวันอพอเป็นตัวเป็นตัวอยู่ได้สามวันเอาไปลงในบ่อลงในบ่ออีกสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันกับ กับสิบวันเอาห้าสิบห้าวันยังไม่ถึงสองเดือนนะครับคุณได้เงินประมาณ สองหมื่นบาท สองหมื่นบาทในระยะเวลาเอ่อ ประมาณสัก สี่สิบเอ่อ ห้าสิบห้าวันเอาสองเดือนสองเดือนต่อไข่หนึ่งลังเนี่ยคุณได้เงิน สองหมื่น บาทแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้เลี้ยงกันแค่ลังเดียว
เยอะเท่าที่เยอะเท่าที่จะมากได้เท่าที่จะมากได้อะ
เท่าที่ เท่าที่จะมากได้
เก็บได้เท่าไหร่ก็
เท่าที่จะมากได้
<laughs> เก็บทั้งหมด
เก็บทั้งหมด <laughs> ผมไม่แปลกใจแล้วครับว่าทำไมเลี้ยงข้าวพวกผมทุกวันเลยครับนี่แหละครับ คนที่นะ ได้เหลือแล้วแบ่งปันนี่พี่แต๋วของผมเลยน่ารักที่สุดแล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนในเวลาที่ไปดูที่ว่าจะจับไข่ได้มีไหม
ซักเกอร์จุดไม่มีมี
ซักเกอร์ธรรมดา
ซักเกอร์ดำ
มีไหมอ่ะงั้นเดี๋ยว
พอมีพอมีอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมเป็นช่วงช่วงนี้เป็นช่วงหายากเลยเพราะนั้น
ช่วงหายากค่ะ
เฮ้ยถ้าผมจะเพาะนี่นะผมจะบังคับให้ปลาผมไข่ใกล้ๆหน้าหนาวได้ป่ะ
นะ ทำได้ก็ดี
<laughs> รับรองได้ราคาแพงกว่าปกติแน่นอนเพราะมันพอช่วงหน้าหนาวแล้วมีน้อย
มีน้อยค่ะมีน้อย
เออนี่
มันจะ ต้นต้นฝนนี่จะพุบพับ
ต้นฝนพุบพับเลย
แค่นี้ตรงนี้จะแบบ ไม่มีที่จะไอ้นั่นเลยเต็มเอียดเลย
ตรงนี้จะเต็มไปหมดเลย พี่แต๋วไหนว่าจะพาผมไปดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของซักเกอร์จุด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพี่แต๋วหวงแหนเป็นอย่างมากเลยพี่แต๋วบอกไอ้นี่อะทีเด็ดเลย
พอดี พอดีจับขึ้นมาไว้ตัวหนึ่งในบ่อ
อ๋อ ทีเด็ดของเขาเลยตัวนี้ห่วงมากเลยนะครับ จริงๆแล้วพี่แต๋วไม่ได้เลี้ยงเฉพาะซักเกอร์นะครับโอ้โหมันมันหลากหลายมากเลยเนาะ
ปึ๊บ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 
หุย หุย
เห็นปะลายมันจะเป็นจุด
ตัวมันจะเป็นลายเป็นจุดๆเห็นไหมครับนี่นี่มันเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมฮะเป็นจุดเห็นไหมฮะ
ซึ่งซักเกอร์ดำทั่วไปมันก็จะเป็นสีดำสีเดียวเลย
ใช่เดี๋ยวเปรียบเทียบดูกันจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกัน
เออเออเอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แต๋วจะไปเปรียบเทียบให้เราดูระหว่างซ็อกเกอร์ซักเกอร์ลายกับซ็อกซักเกอร์ดำเออไอหาเรานี่มัน ใครไม่รู้นึกว่าเราเป็นนักบอลนะเนี่ย
นี่คือซักเกอร์ดำที่
อืมนี่คือซักเกอร์ดำนะครับนี่
ใช่ใช่ใช่
นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเปรียวครับผมจำไม่ได้ เฮ้ยมันเปรียวเว้ยมันเปรียวเว้ยนี่ได้แล้วครับได้แล้วครับนี่ นี่เห็นไหมครับ ซักเกอร์ดำนี่มันจะดำสนิทเลยแต่ซักเกอร์ลายนี่เห็นไหมครับนี่นี่นี่มันไอ้ซักเกอร์จุดนี่เห็นไหมมันมันมันจะเป็นความลาย สีสันสวยงามไอ้นี่จะดำปิดปีเลยเห็นไหมครับนี่เปรียบเทียบ นี่ไอ้ตัวเนี้ยทีเด็ดของพี่แต๋วเขาเลยนะครับ นี่ ดูนะครับนี่
ไม่กี่ตังค์นะคะ ตัวนึงนี่ก็ไม่กี่บาทเอง
อ๋อราคาต่างกันเยอะนะครับ
ราคาต่างกันเยอะค่ะ
ราคาต่างกันเยอะนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับนี่ครับอย่างอย่างนี้อย่างนี้อายุประมาณกี่วันแล้วพี่แต๋ว
ขึ้นอยู่กับน้ำมาที่บอก
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับน้ำถ้าเกิดเลี้ยงในคลองก็นู่นละปีนึงอะ
โอ้
<laughs> แต่ถ้าเกิดเลี้ยงในบ่อธรรมดาก็ประมาณสามสามสามเดือน
โอ้
สามสี่เดือนก็ได้แล้วไซส์นี้
จริงๆแล้วผมจะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะเลยพี่แต๋วยังบ่อที่เห็นนี่ประมาณสองงานทำได้กี่กระชังครับ
ก็เยอะนะสี่ห้าสิบได้
สี่ห้าสิบกระชังกระชังหนึ่งประมาณกี่ตัว
กระชังหนึ่งก็ถ้าใส่จริงๆ กระชังกันนี้ก็ประมาณสองพันตัว
กระชังละหนึ่งลัง
อืม
กระชังละหนึ่งลังนี่ไงที่ผมบอกไงพื้นที่แค่สองงานเนี่ย เราสามารถสร้างกระชังได้ห้าสิบ ห้าสิบกระชังและหนึ่งกระชังก็คือหนึ่งลังแล้วหนึ่งลังที่พี่แต๋วบอกก็คือปลาสองพันตัวเพราะนั้นห้าสิบกระชังก็คือปลาแสนตัวปลาแสนตัวเนี่ยตัวละสิบบาท เฮ้ย เฮ้ยล้านหนึ่งนะ เฮ้ยล้านหนึ่งนะ นี่ไงสิ่งที่พี่แต๋วบอกว่า วันนี้พี่อยากบอกให้ทุกคนรู้และพี่อยากให้ทุกคนรวยเหมือนพี่เอาง่ายๆใช่ไหมพี่แต๋ว
ค่ะ <laughs>
นี่ไงครับวันนี้พี่แต๋วเฉลยแล้ววันนี้พี่แต๋วเฉลยให้เราฟังแล้ว
เนี่ยถ้าเป็นไซส์นี้เนี่ยถ้าเป็นปลาจุดก็ตกอยู่ที่
เนี่ย
อย่างนี้ก็ตัวตกประมาณยี่สิบกว่าบาทนะ ถ้าไซส์ถ้าเป็นซักเกอร์ลายจุดนะ
เนี่ย ครับ
ตัวหนึ่งยี่ยี่สิบกว่าบาท
นี่นี่นี่ไซส์นี้ถ้าเป็นซักเกอร์ลายจุดนี่ตัวยี่สิบกว่าบาทนะครับ
ใช่ค่ะยี่สิบกว่าบาทไซส์นี้
นี่ ไอ้แล้วไอ้นี่สีมันต่างจาก
ไอ้นี่มันก็คือสีเผือกผสมกับสีดำออกมาเป็นกาแฟเย็น
สีเผือก ครับ กาแฟเย็นอ่า
ใช่ เป็นโอเลี้ยงสีน้ำตาล
อ่าอ่า
ถ้าอันนี้เป็นซักเกอร์ดำที่เราเลี้ยงกันทั่วๆไปที่ที่ไหนก็มี
อ่าอ่า
แต่ตัวนี้ก็ก็โอเคนะคะ ถ้าทำได้ก็ก็ใช้ได้อยู่
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้พี่แต๋วบอกว่าเมื่อก่อนนี้ก็จะนี่แหละก็ซักเกอร์ดำเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้
แต่ไอ้ซักเกอร์จุดเนี้ยมันเพิ่งมาทีหลัง
ใช่มาที่หลังค่ะ
เออ ซักเกอร์ดำนี่รายได้ของซักเกอร์ดำยังไงสมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่เลี้ยงซักเกอร์จุดเราเลี้ยงซักเกอร์ดำ เอ่ออย่างเงี้ยรายได้เป็นไงพี่แต๋วเอาเอาแบบว่าที่ว่าเอาแบบต่ำๆเลยขั้นต่ำเลย
คนตั้งใจดูแลนะ
ครับ
หมายถึงว่าดูแลใส่ใจมันในตัวนี้ได้เดือนหลายหลายหลายหมื่น เป็นตัวเสริมอาชีพเสริม
อ่า
อย่างที่มีคนทำให้เนี่ย
ใน
ซึ่งเขาทำงานข้าราชการแล้วเขาทำตัวนี้เสริม
ครับ
เดือนหนึ่งเขาได้อยู่นะตอนนี้ประมาณเกือบสี่หมื่นนะรายได้เสริม
อ่า รายได้เสริมจากอาชีพที่คุณทำประจำอยู่
ใช่
บอกว่ามันไม่ต้องกินอะไรเลยแต่สิ่งที่คุณได้มากกว่าไอ้ซักเกอร์อีกก็คือ ปลา
ปลาที่เรียกปลาคราฟอะไรอ่า
ปลาคาร์ฟ พี่แต๋วบอกว่าจริงๆแล้วต้องเป็นปลาคาร์ฟเท่านั้นเพราะอะไรครับเพราะปลาคาร์ฟเนี่ยมันไม่กินแพลงก์ตอน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขี้ของปลาคาร์ฟนี่แหละ ไอตัวนี้ชอบกิน
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ชอบกินขี้ของปลาคาร์ฟรวมถึงชอบกินแพลงก์ตอนเพราะนั้นเนื้อที่สองงานเนี่ยเราปล่อยปลาคาร์ฟประมาณกี่ตัว เออ
ถ้ารักษาถ้าถ้าพูดถึงว่าที่สองงานใส่ปลาคาร์ฟกี่ตัวเนี่ยไม่รู้นะ
เออก็ก็
ไม่รู้ไม่รู้อยู่เป็นพันตัวเป็นพันตัว
เออมันมันแล้วแต่เราว่าเราถ้าเกิดเราอาหารถึงเราก็ปล่อยมันหนาแน่นได้แต่ถ้าเกิดเราอาหารน้อยเราก็เลี้ยงแบบบางๆแต่สิ่งที่เราได้ก็คือนี่นี่นี่คือสิ่งที่เราได้มาเฉยๆเลย
ใช่ อืม ใช่ แน่แน่
ถ้าเป็นซักเกอร์จุด สองไร่ ห้าสิบกระชังหนึ่งล้านบาท นี่ นี่ แต่ถ้าเป็นซักเกอร์ดำเนี่ย ขี้หมูขี้หมาเลยเดือนหนึ่งเอ่อจับครั้งหนึ่งคุณมีรายได้ไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นบาทแน่นอน ต่อปลาห้าสิบกระชัง นี่คือสิ่งที่มันได้เพิ่มมาแบบเฉยๆเลยแล้วก็คุณก็ยังจะได้ปลาคาร์ฟ ซึ่งปลาคาร์ฟเนี่ยก็เป็นที่ต้องการของตลาด
มากทั่วๆไปเลยทั่วๆไปใช่
นี่ปลาคาร์ฟมันเป็นเป็นมีความต้องการของตลาดทั่วๆไปเลยแต่ถ้าเกิด ป้าแต๋วพี่แต๋วของเราเนี่ยรับซื้อไม่อั้นทุกอย่าง
ซักเกอร์นี่เรารับซื้อตลอด
ซักเกอร์รับซื้อมาซื้อมากี่ปีแล้วครับ
ซื้อหมดทั้งหมด ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีเนาะ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีแล้วก็
ยี่สิบปีไหม
ทั้งประเทศเนี่ยมมีเจ้าใหญ่ของประเทศเนี่ยเป็นใคร
ไม่เห็นลูกค้าบอกว่าคุณสาลีใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
ว้าวนี่แหละครับที่ยืนอยู่ข้างผมนี่แหละครับนี่ซักเกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว ถ้าเกิดใครจะมาหาพี่แต๋วนี่ง่ายมากเลยครับคุณมาสุ่มปลายักษ์ถูกปะล่า จริงๆแล้วพี่แต๋วก็อยู่ติดกับสุ่มปลายักษ์หนึ่งวันเลยที่ผมมีความ จะใช้คำพูดว่าไงดีเพราะว่า พอได้คุยกับพี่แต๋วแล้วเนี่ย คนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยนะท่านอยากมีรายได้เสริมท่านอยากมีรายได้เพิ่มเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเพียงแต่ท่านมีพื้นที่เนี่ยและพื้นที่ไม่จำเป็นต้องเยอะด้วยอย่างพื้นที่ที่ที่เราดูกันเมื่อกี้เนี่ยพื้นที่แค่สองงานนะครับสองงานเนี่ยสามารถเลี้ยงซักเกอร์ได้ ห้าสิบกระชังในหนึ่งกระชังก็คือหนึ่งลังและหนึ่งลังเนี่ย ก็มีไข่ซักเกอร์ประมาณ สองพัน ฟองเพราะฉะนั้นพื้นที่สองงานเนี่ยคุณสามารถเลี้ยงซักเกอร์ได้ หนึ่งแสนตัว ใช้เวลาประมาณสองเดือนเนี่ย คุณอาจมีเงินล้านบาท ได้แบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับ ซักเกอร์จุดแต่ถ้าวันนี้ซักเกอร์จุดเนี่ยจริงๆแล้วพี่แต๋วบอกมันหายากมากเลย ซักเกอร์ดำก็ได้ซักเกอร์ดำก็ได้แต่รายได้อาจจะน้อยกว่าซักเกอร์จุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วผมจะบอกว่าซักเกอร์นี่เอาจริงๆแล้วเลี้ยงง่ายมากเลย คุณมีบ่อและคุณแค่เลี้ยงปลาอะไรปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟนี่มันมันก็จริงๆแล้วมันก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วเพราะว่าเรามีอาหารเลี้ยงมันเสร็จแล้ว ตลาดของปลาคาร์ฟเป็นตลาดที่กว้างมากเลยคุณไม่จำเป็นต้องมาขายกับพี่แต๋วก็ได้เพราะว่าคนรับซื้อปลาคาร์ฟเยอะแยะมากมายเลยแต่สิ่งที่นอกเหนือปลาคาร์ฟก็คือ ไอ้ซักเกอร์นี่แหละมันกินขี้ปลาคาร์ฟมันกินแพลงก์ตอนที่ปลาคาร์ฟไม่กินเพราะนั้น มันก็ไม่มีตัวแย่งอาหารมันเพราะนั้นซักเกอร์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณได้เต็มๆฝากไว้ด้วยนะครับ แค่คุณอยากรวยนะครับ มาคุยกับพี่แต๋วของเรา แต่ผมอะไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวอีกสักพักคอยดูนะครับ ซักเกอร์จุดต้องมีที่บ้านผม <laughs> โอเคครับ